เอกสารใช้สมัครสมาชิก 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 3. รูปถ่าย และ 4. ค่าสมัครสมาชิกพรรครายปี 20 บาท ตลอดชีพ 200 บาท โดยจ่ายค่าสมัครสมาชิกผ่านธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชีพรรครวมใจไทย เลขที่บัญชี 056-3-02357-1 หรือสอบถามโทร 091-768-9598 และ 095-146-2653 พรรครวมใจไทย
มา ละวา บุญรวี ยมจินดา ขออาสารับใช้ประชาชน
พี่น้องที่เคารพครับ การเมืองกำลังสนุก การเมืองกำลังสนุก วันนี้วันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2567 วันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ รีบฟ้องทนายธีรยุทธ์ กับดักแมวเข้าคุกครับ อย่าไปบอกใครก็แล้วกัน นี่คือกับดักแมวอีกอย่าง อย่าไปบอกใครนะ กระซิบให้ท่านฟังแต่เช้ามืด รีบฟ้องทนายธีรยุทธ์ไวๆนะอย่าโม้นะ อย่าโม้นะ ก็เห็นว่าสร้างความเสียหายกับแมว นะเอาข่าวเท็จไปฟ้องเอาเรื่องเท็จไปฟ้อง ต่อศาลรัฐธรรมนูญและศาลไม่รับ โอ้โหตีอกตีเขาเรียกอะไร ตีอกชกตัวดีอกดีใจ ดีอกดีใจกันโอ้โหใช้โยโหหิ้วตีปาก ตีปีกพับพับพับจะเป็นอินทรีนะพับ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  ปรากฏว่ายังไง ปรากฏว่าทนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรนั่งอยู่บ้านหัวเราะเอิกเลยครับ <laughs> กูถูกรางวัลที่หนึ่งอีกแล้ว หมายความว่าไงฟ้องสิครับ ฟ้องสิครับ ผมเห็นดีด้วย พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐบาล เขาสร้างความเสื่อมเสียให้กับรัฐบาลหรือเปล่า ถ้าสร้างความเสื่อมเสียฟ้องทนายธีรยุทธ์เลย แน่จริงฟ้องเลย อย่ากลับคำนะครับ อย่ากลับคำคุณประกาศว่าจะฟ้องนักร้องทุกคนไงเดินหน้าฟ้องนักร้องทุกคน ก็ฟ้องไปเลย ทนายธีรยุทธ์อยากให้ฟ้องไวๆด้วย แล้วถามว่าเป็นยังไง เอ้า ทนายธีรยุทธ์เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งไง ถูกรางวัลที่หนึ่ง รีบฟ้องไปเลย ผมก็เลยต้องถามทนายธีรยุทธ์ว่า รางวัลที่หนึ่ง มันเป็นยังไงถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเขาบอกอ้าวฟ้องสิ แน่จริงฟ้องผมไม่เคยกลัวผมเป็นทนาย ผมไม่เคยกลัว เรื่องราวมันจะได้กระจ่างชัด เพราะถ้าปล่อยไปอย่างนี้ ทักษิณไม่ใช่สีขาวนะ ไม่ใช่ฟอกขาวโดยศาลรัฐธรรมนูญนะ จะคิดว่าศาลไม่รับคำร้องศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องคือฟอกขาว ทักษิณ มีความ บริสุทธิ์ผุดผ่องขาวเป็นยองใหญ่ไม่ใช่ ไม่ใช่มองยังไงก็กระดำกระด่าง นะมองยังไงก็กระดำกระด่างถึงผลการเลือกตั้งอบจ.ที่ออกมาแล้วเมื่อคืนนี้แล้ววันนี้เป็นยังไงล่ะครับไปคิดกันดูกันแล้วกัน ผมยังไม่มีเวลาเล่าเรื่องนี้ นะมันเรื่องจิ๊บจอยแต่เล่าเรื่องใหญ่ให้ฟังก่อน นะเล่าเรื่องใหญ่ให้ฟังก่อน นะผมจำเป็นต้องทำหน้าที่ยุแยงตะแคงรั่วให้พรรคเพื่อไทยรีบฟ้องทนายธีรยุทธ์ผมยืนเคียงข้าง เป็นกองเชียร์กับพรรคเพื่อไทยฟ้องเลยฟ้องทนายธีรยุทธ์เลยหมิ่นประมาทฟ้องเลย ไงวะบุญรวีไม่มึงพูดอย่างนั้นวะเอ้ากูอยากให้ฟ้องทนายธีรยุทธ์เขาก็อยากให้ฟ้องไง แล้วฟ้องแล้วได้อะไร <laughs> เยอะแยะเลย เมื่อฟ้องทนายธีรยุทธ์ทนายธีรยุทธ์จะเป็นกับจำเลยทันที ไอ้ความเป็นจำเลยของทนายธีรยุทธ์เนี่ย สามารถทำอะไรได้บ้างครับ มันจะได้กระจ่างชัดคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญจะได้กระจ่างชัด แล้วเรื่องราวที่คาราคาซังจะได้กระจ่างชัด กระจ่างชัดยังไง กระจ่างชัดยังไงบุญรวีไหนเล่าให้ฟังให้ละเอียดหน่อย เอาอย่างนี้ จะเล่าให้ฟัง สมมุติว่าฟ้องหมิ่นประมาทที่ศาลอาญา ทนายธีรยุทธ์ก็จะใช้อำนาจของความเป็นจำเลย ยื่นต่อศาล นะเพื่อความกระจ่างชัด ให้ศาลมีหมายเรียก เวชระเบียนจาก โรงพยาบาลตำรวจ เรียกเวชระเบียนว่าไปรักษาเมื่อไหร่ ป่วยจริงไหม จะเป็นจะตายจริงไหมเปื่อยที่คอจริงไหม เอาเวชระเบียนมาดู เพราะบรรดานักร้องทั้งหลายเขาขอเวชระเบียนแล้วไม่มีใครให้เลยเก็บมิดชิด คราวนี้แหละ มันเป็นโอกาสดีของ ทนายธีรยุทธ์และกลุ่มนักร้องทั้งหลาย ใช้หมายศาลขอใช้อำนาจศาลขอเวชระเบียนมา ถามว่าโรงพยาบาลตำรวจต้องให้ไหมต้องให้ครับ ต้องให้เวชระเบียน ไม่ให้ได้ไหมบอกไม่มีได้ไหมไม่มีก็ติดคุกสิ คุณรับรักษานักโทษแล้วคุณไม่มีเวชระเบียนได้ไง จะออกทางไหนก็คุกทางนั้น ส่งเวชระเบียนมามันไม่มีถ้ามันไม่มีก็คุก นะส่งมาเป็นกระดาษเปล่าๆก็คุกนี่ก็คือเรื่องหนึ่ง มันจะได้กระจ่างว่าป่วยจริงไม่ป่วยจริง แล้วทนายเขาจะใช้ความเป็นทนายของเขานะถาม ถาม นะ ให้อำนาจ ขออำนาจศาล นะเรียกพยานมาสอบเรียกหมอมาไหนหมอคนไหนรักษาทักษิณเรียกมาเลยแล้วถามหมอ ว่าเป็นยังไงทักษิณป่วยหนักไหมป่วยหนักครับ ศาลบอกป่วยหนักครับ แล้ววันที่ไปกินข้าวเหนียวมะม่วงกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ล่ะ แล้วเป็นยังไงวันนั้นป่วยไหมไม่ป่วยครับหายกระทันหันเลยครับ2 ครั้งเลยเหรอ2 ครั้งครับ แล้ววันที่ทักษิณหายป่วยเนี่ยทำไมไม่ส่งตัวกลับไปที่เรือนจำ ไม่ใช่ทำไมไม่ส่งตัวกลับไปตามระเบียบของราชทัณฑ์ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่หนัก เป็นเรื่องที่หนักตอบยังไงหมอจะตอบยังไงเอาราชทัณฑ์มาอธิบดีราชทัณฑ์มาอธิบดีราชทัณฑ์จะตอบยังไงเอารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมาตอบคำถามให้ชัด ผมถึงบอกว่าเล่นอะไรก็เล่นได้อย่าเล่นกับธีรยุทธ์สุวรรณเกษร นี่คือทนาย ตุ๊กตาทองคำนะครับ ระดับ ทนายตุ๊กตา ทองคำนะ คือเอาคน เอาพรรค ก้าวไกลเนี่ยกลิ้งคาศาลรัฐธรรมนูญมาแล้วยุบพรรคมาแล้ว แล้วไอ้เรื่องนี้เนี่ย มันไม่ยาก นะถ้ายากเขาไม่ดีใจหรอกครับ เขาดีใจนะ ท่านรัฐมนตรีชูศักดิ์ฟังผมไว้ หลายคนบอกแหมบุญรวีมึงไม่น่าไปเปิดเผยอย่างนี้เลยเอ้าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยการเมืองก็บอกไปชัดๆเลยคุณฟ้องสิคุณประกาศจะฟ้องก็ฟ้องแต่คุณไม่ฟ้องนี่คุณเสียคนนะ รีบฟ้องทนายธีรยุทธ์เลย นะคนถามผมผมบอกนี่แหละกับดักอย่างที่ผมพูดเมื่อวาน ผมพูดเมื่อวานก็คือกับดัก กับดักที่จะเอาทักษิณเข้าคุก และมันจะเข้าเร็วขึ้นไง มันจะเข้าเร็วขึ้นเพราะ ต้องส่งเวชระเบียน มาที่ศาล ตามที่จำเลยขอร้อง ต้องส่งพยานมาเช่นหมอ พยาบาล อธิบดีราชทัณฑ์ ผบ.คุก หรืออาจจะไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นั่นก็เรื่องหนึ่ง นั่นก็เรื่องหนึ่ง เขาจะซักให้ละเอียด แล้วทีนี้ละหลักฐานพวกนี้เอามาประกอบแล้วฟ้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่งก็ได้ นะแล้วในขณะเดียวกันมันเกี่ยวพันถึง เจ้าหน้าที่ กรมราชทัณฑ์ เกี่ยวพันถึงหมอ เกี่ยวพันถึงอธิบดี เกี่ยวพันถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เขายื่นปปช.ไปแล้ว ทนายธีรยุทธ์ขอเอกสารปปช.ไม่ให้ แต่คราวนี้ขอเอกสารจากปปช.มาเลย หมายศาลปปช.ก็ต้องให้อยู่แล้ว แล้วคราวนี้ปปช.ต้องยื่นฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง ก็ติดร่างแหทักษิณเข้าไปด้วย มันไม่ยากอะไรเลยครับ นี่คือกับดักที่ผมเล่าให้ฟัง กับดัก นกอินทรีอย่าเพิ่งไปตีปีก และกับดักอีกอันหนึ่ง ก็คือเรื่องที่ฮือฮา เพราะกกต.เขาเดินหน้าสอบ ทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทย เมื่อศาลสั่ง ไม่รับคำร้อง กกต.บอกผมลุยเอง ผมลุยเอง นะเพราะใช้กฎหมายคนละฉบับ ประกาศไปถึงนักร้องทั้งหลายอย่าเพิ่งสิ้นหวัง ยังมีอีกหลายดอกกกต.บอกว่ายังมีอีกหลายดอกครับ ยังมีอีกหลายดอก นายทะเบียนพรรคการเมืองหรือกกต.เนี่ย เขาพิจารณาสิ่งที่กฎหมายห้ามกระทำของพรรคการเมือง มันจะต่างกันกับกฎหมายของศาลรัฐธรรมนูญ นะ ข้อมูลข้อเท็จจริงอาจจะเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ว่า ถือกฎหมายคนละฉบับ ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาตามรัฐธรรมนูญว่าด้วยการใช้สิทธิเสรีภาพ เพื่อการล้มล้าง แต่กกต.หรือนายทะเบียน จะพิจารณาว่าการกระทำนั้นผิดกฎหมายพรรคการเมืองอันเป็นเหตุไปสู่การยุบพรรคหรือเปล่า นี่คือเรื่องใหญ่ครับ คือเรื่องใหญ่ เลขาธิการกกต.แสวงบุญมีบอกว่าอ้าวผมยกตัวอย่างครั้งที่แล้ว ที่นายทะเบียนไม่รับเรื่องของพรรคก้าวไกลไว้พิจารณา กฎหมายบอกว่าไม่รับไปดำเนินการ แต่ศาลรัฐธรรมนูญรับครับจำได้ไหม มีนักข่าวหลายคนมาถาม คุณแสวงบอกว่า กกต.ไม่รับ เพราะกรณีนั้นเป็นกรณีใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ กกต.ไม่มีอำนาจที่จะ ไปรับพิจารณาเรื่องเหล่านี้ ซึ่งมันเกินขอบเขตของกกต.กกต.ไม่ได้เข้าไปพิจารณาในเนื้อหา แต่ไม่รับไว้ดำเนินการเพราะไม่อยู่ในเขตอำนาจของกกต.เลขาแสวงบอกว่าไอ้กรณีหลังเนี่ย มีคนมาร้องว่ามีพรรคการเมืองกระทำการฝ่าฝืนกฎหมายพรรคการเมือง อันเป็นเหตุให้มีการยุบพรรคการเมือง ในฐานะที่นายแสวงบุญมีเป็นเลขาธิการกกต.และก็เป็นนายทะเบียนด้วย นะท่านก็สั่งให้รวบรวมหลักฐาน จะเป็นคนละประเด็นกับที่ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องไว้ ทั้งที่เป็นข้อเท็จจริงเดียวกัน นักข่าวก็ถามว่าไอ้คำร้อง หลายคำร้องเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายกัน กกต.ยังเดินหน้าตรวจสอบต่อไปไหม เลขาแสวงบุญมีบอกว่าเราก็ทำตามขอบเขตอำนาจของเราครับ แสดงว่ามันยังไม่จบแค่นี้อย่าเพิ่งนับศพทหาร สงครามไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารผมจะบอกให้ ฉะนั้นงานนี้เนี่ย มันไปไกลไปยาวอย่างที่ผมพูดไว้เมื่อวันก่อนนี้ มันไม่ได้จบแค่นี้ นี่คือ จุดเริ่มต้นเท่านั้น ที่จะพาพี่แมวของผมกลับคุกหรือว่า เพ่นออกจากประเทศอีกครั้งหนึ่งพร้อมลูกสาวหรือเปล่า ผมนี่เป็นห่วงจริงๆนะเป็นห่วงจริงๆ เป็นห่วงจริงๆฟ้องเลยครับ ฟ้องเลยเฮ้ยอะไรวะนี่ หนังสือพิมพ์อะไรวะเนี่ย นิตยสารระดับโลกนิตยสารพีเพิลจัดอันดับบุคคล หากไม่มีอยู่ในโลก จะทำให้โลกดีขึ้น คนที่คุณรู้ว่าใครติดอันดับหนึ่ง อะไรวะ นิตยสารพีเพิลนะผมรู้จักมันดังระดับโลกนะ แล้วก็เอารูปของ อดีตนายกทักษิณขึ้นหน้าปก แล้วก็บอกว่าการจัดอันดับบุคคลที่หากไม่มีอยู่ในโลกจะทำให้โลกดีขึ้น คนที่คุณรู้ว่าใครติดอันดับหนึ่ง นี่ไม่ใช่ผมโมเมเป็น fake news หรืออาจจะเป็น fake news ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อมัน อย่าเพิ่งไปเชื่อมัน คือเวลาเนี้ยกลับบ้านแล้วกลับเมืองไทยแล้ว ปิ๊กบ้านเรียบร้อยแล้ว ก็ปรากฏว่า พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งดีอกดีใจ ให้การต้อนรับ นะไปอุดรก็ให้การต้อนรับ แล้วก็ไปที่ไหนที่ไหนให้การต้อนรับ นะชื่นชมยินดี ไม่มีใครคิดสักคนหนึ่งว่าในอดีตมีคดีอะไรขึ้นมาในเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน มีแต่คนให้การต้อนรับ นะไปภาคเหนือก็ให้การต้อนรับไปอีสานก็ให้การต้อนรับ ไปไหนอะ ไปภาคกลางก็ให้การต้อนรับ ยกเว้นภาคใต้ ผมถือโอกาสเชิญซะเลยทั้งพ่อทั้งลูก ไปนอนที่มัสยิดกรือแซะ เอาสักคืนเดียวก็ได้ คืนที่สองมานอนที่ ปัตตานีก็ได้ นะ นอนแถวนั้นนะ 2-3 คืน แล้วก็วนเวียนอยู่ใต้คนใต้เขาคิดถึงนะ คนใต้เขาคิดถึงไปหน่อยเถอะ เออาก็จะไปเหนือไปเหนือไปเหนือเนี่ย มาออกข่าววันนี้ก็จะไปเหนือ นะจะไปเหนือครับ จะไปเหนือ นะเขาบอกว่า อะไรล่ะปักหมุดครม.สัญจร28พฤศจิกา28พฤศจิกา นะคือสัปดาห์นี้แหละ จนถึงวันที่1จะไปบูมที่เชียงใหม่ ไปบูมที่เชียงราย ผมก็บอกประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่มี2จังหวัดเท่านั้น และไม่ใช่มี 2-3 ภูมิภาคเท่านั้น มันยังมีภูมิภาคภาคใต้อีกไปหน่อยสินะ ไปหน่อย ไปกรือเซไปปัตตานีไปยะลา ไปนราธิวาส แล้วก็ล่องมาเรื่อยไปสงขลากลับมาภูเก็ตจะมาไหนไปไหนก็ไปเถอะครับ คนใต้เขาคิดถึง เป็นนายกรัฐมนตรี ต้องวางตัวให้เป็นธรรมกับพี่น้องทุกภูมิภาคเอางี้ก็แล้วกัน ฉะนั้นเนี่ย การเข้ามาเป็นรัฐบาลคราวนี้ อย่าให้มันมีปัญหาเหมือนในอดีต เขายิ่งดูถูกดูแคลนอยู่ว่า พรรคไทยรักไทยพรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชาชน หัวหน้าจิตวิญญาณเจ้าของก็คือทักษิณชินวัตรก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ทุกคณะรัฐมนตรีที่ เขามาเป็นรัฐบาลก็ติดคุกทุกคณะครับ ทุกรัฐบาล ทุกรัฐบาล นะ ทุกรัฐบาลติดคุกหมด2 คน 3 คน 4 คน 5 คน นะ4 คน 5 คน 3 คน 4 คนตั้งแต่นู่นไทยรักไทย ตั้งแต่รัฐมนตรีเกษตรชูชีพหาญสวัสดิ์ วิทยาเทียนทองเลขารัฐมนตรีเกษตร นะรายละเอียดก็รู้กันอยู่สุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลท่านก็เสียชีวิตไปแล้ว นะ สุรพงษ์สืบวงศ์ลีหมอเลียบก็ติดคุกอยู่ ปีหนึ่งใช่ไหม ก็ออกมาเป็นที่ปรึกษารัฐบาลอยู่ตอนนี้ นะที่ปรึกษาข้างนอกนะ ไม่ใช่ที่ปรึกษาที่มีเงินเดือนที่เป็นข้าราชการก็คงจะทำไม่ได้หรือว่าพ้น10 ปีแล้วผมก็ไม่ทราบ เจ้าของช่อง3ประชามาลีนนท์ อะไรคดีทุจริตซื้อเรือซื้อรถดับเพลิง ก็แต่และแต่ไม่รู้หลบอยู่ที่ไหนมีคนเห็นอยู่แถว casino เขมร มีบุญทรงยังไม่ออกนะ เตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เรื่องข้าว เรื่องข้าว ที่ทำร่วมกับยิ่งลักษณ์ไว้ยิ่งลักษณ์ก็โดน5 ปีก็จะกลับมาเร็วๆนี้เพราะบารมีพี่ชายยังมีอยู่ตอนนี้ ภูมิสารผลก็อดีตรัฐมนตรีช่วยก็อยู่ในคุก36 ปีนะ36 ปีบุญทรง42 ปี แล้วก็วราเทพนี่ศาล เขาเรียกว่าไม่ได้ยกคำร้องครับแต่เป็นแบบว่าการจำคุกเนี่ยให้รอลงอาญาไว้ ปลอดประสบสุรัตวดีอดีตปลัดกระทรวง หลายกระทรวงแล้วไปรองนายกนะ ก็ มีความผิดเป็นเจ้าพนักงาน ก็เหมือนกันนะครับเรื่องอย่างนี้ ก็ไปเจอคดีทั้งนั้นแหละครับ หลายคนที่เจอคดี แม้กระทั่งพรรคล่าสุดคือเพื่อไทย แล้วก็ติดคุกไปเมื่อปีก่อนนู้นมั้ง นะวัฒนาเมืองสุข เกี่ยวกับเรื่องไอ้บ้าน เอื้ออาทรอะไรเนี่ย ฉะนั้นมาคราวนี้เนี่ย ลูกสาวเป็นนายกเนี่ย แน่นอนพ่อแม่เขาต้องประคบประหงมอะไรที่มันเสี่ยงคุกก็อย่าทำทีนี้ผมมาดูวันนี้ ผมก็ตกใจว่ามันมีเรื่องเสี่ยงคุกไม่ใช่ไม่มี มันมีเรื่องเสี่ยงคุกครับ นะ ไอ้เรื่องแจกเงินให้คนอายุเกิน60เนี่ย อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เขาบอกบุรวีนี่มันผิดกฎหมายนะเนี่ย อดีตรัฐมนตรีธีรชัยภูวนาถนารานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ถามผิดกฎหมายยังไงท่านรัฐมนตรีธีรชัย นะแจกเงินอายุเกิน60ปีเนี่ยมันผิดกฎหมายยังไง เขาก็เล่าให้ฟังไปฉาก ว่านายกแพทองธารเป็นประธานมีมติเห็นชอบมาตรการแจกเงินคนละหมื่น เฟสแรก เฟส2ก็ให้กับผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไป ประมาณ4ล้านคนใช้เงินประมาณ เท่าไหร่ใช้เงินประมาณเท่าไหร่ใช้เงินประมาณ 40,000 ล้านบาท รัฐมนตรีว่าการอดีตรัฐมนตรีว่าการธีรชัยบอกว่า อดีตรัฐมนตรีมาอะไรคลังกระทรวงการคลังบอกว่า ผมเห็นว่าเป็นการผิดกฎหมายฝ่าฝืนพระราชบัญญัติการเงินการคลังนี่ข้อหานี้ ขนาดคนเป็นรัฐมนตรีคลังนะ ฉะนั้น รัฐมนตรีคลังปัจจุบันเนี่ย เขาจองคุกไว้แล้วเขาจองคุกไว้แล้ว แล้วก็ไอเนี่ยที่มันมีปัญหาก็คือมันเป็นโครงการ ต่างหากจากโครงการดิจิตอลวอลเล็ตที่คุณหาเสียงไว้ พรรคเพื่อไทยหาเสียงเป็นดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ และข่าวเรื่องนี้ สื่อมวลชนระดับโลก ระดับรอยเตอร์นะ สำนักข่าวรอยเตอร์ได้รายงานว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง จะแจกเงินในโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเฟส 2จำนวน4ล้านคนแต่ขอให้ท่านทั้งหลายสังเกตว่ารัฐบาลเองไม่กล้าใช้คำว่าดิจิตอลวอลเล็ต กลับเรียกว่าเป็นโครงการแจกเงิน 10,000 บาทต่อเฟส 2ที่เป็นอย่างนี้เพราะในทางกฎหมายเนี่ย ไม่ใช่โครงการดิจิตอลวอลเล็ต ตามที่หาเสียงไว้ แต่รัฐบาลนี้ไปเฉไฉ ไปเป็นโครงการแจกเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความนิยม โครงการแจกเงิน 10,000 บาทเฟส 1เน้นกลุ่มเปราะบาง กลุ่มคนพิการกลุ่มด้อยโอกาส แต่เฟส 2ไม่ใช่แจกกลุ่มเปราะบาง แต่แจกกลุ่มเปราะบางครับ เปราะบางไม่ใช่เปราะบาง กลุ่มเปราะบางเปราะไปหมด สังคมเนี่ยจะรับได้ไหมเฟสหนึ่งเนี่ยรับได้ ให้คนพิการให้คนยากคนจนนี่รับได้ทุกคนรับได้ไม่มีใครว่า แต่เฟสสองเนี่ยเริ่มมีปัญหาคือกลุ่มเปราะบางครับ ฉะนั้นการแจกเฟสสองที่กำลังจะแจกกันเนี่ย ไม่ได้แจกเฉพาะกลุ่มเปราะบางครับแต่แจกแก่กลุ่มผู้มีอันจะกินโดยมีการเปลี่ยน คำนิยาม ให้มันดูหลากหลายว่า เพื่อเป็นการ กระจาย เป็นการกระจายความเจริญ นะกระจายรายได้ไปสู่พี่น้องประชาชน แล้วเขาก็กำหนดรายได้นู่นนี่นั่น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 คือไอ้แจกที่แล้วเนี่ยกลุ่มเปราะบางจริงๆหลายกลุ่มก็ไม่ได้ตังค์ หลายคนฟ้องมาที่ผมผมบอกผมก็ไม่รู้จะทำไงผมไม่ได้เป็นรัฐบาล ผมก็บอกฝนตกไม่ทั่วฟ้า คุณให้ทางอีสานเยอะให้เหนือเยอะ แล้วคุณให้พี่น้องทางใต้เนี่ยนิดเดียว นิดเดียวแค่2 ล้านคนเท่านั้น แล้วเขาจะมีความรู้สึกไหมเขาก็มีความรู้สึก นะเขามีความรู้สึก รัฐบาลไม่ค่อยออกไปเยี่ยมเขานายกไม่ไป สักทีเลยเดี๋ยวคุณไปเหนือเดี๋ยวคุณไปอีสานเดี๋ยวไปเหนือไปอีสานแล้วทำไมไม่ลงใต้ล่ะ คนใต้เขาก็เป็นคนไทย นะ คุณไม่ลงใต้แล้วคุณให้คุณธรรมนัสลงไปหาบ้านใหญ่เพื่อเตรียมการเลือกตั้ง แล้วทำไมจะต้องมีเตรียมการเลือกตั้ง อ๋อประชุมใหญ่วิสามัญเขาประชุมแล้ว ให้จัดคณะกรรมการเพื่อคัดเลือกคนที่จะมาสมัครสสเฮ้ยไปขนาดนั้นแล้วเหรอขนาดผมพูดเล่นนะ ไม่ยุบกูยุบเนี่ยไม่ยุบกูยึดกูผมพูดเล่นเอาจริงเว้ยเฮ้ย จะยุบไม่อยากโดนยึดไง นะจะยุบครับ จะยุบแต่ยุบเมื่อไหร่ผมไม่รู้ แต่วันนี้เนี่ย ให้คุณจัดการฟ้องทนายธีรยุทธ์ซะก่อน ตามที่ได้ประกาศไว้ กับประชาชน ผมถือว่าเป็นสัญญาประชาคมนะคุณประกาศกับประชาชนไว้อะ ฟ้องเลยผมเชียร์ให้ฟ้อง ฟ้องเลยครับ ทนายธีรยุทธ์เขานั่งหัวเราะ <laughs> อยู่กับบ้านรีบฟ้องมาเลยรีบฟ้องมาเลยจะรู้ว่าไผเป็นไผ ตามดูกันให้ดีก็แล้วกันนี่คือกับดักอีกกับหนึ่งแล้วยังมีหลายกับดักที่จะ พาทักษิณกลับคุก ถ้าไม่กลับ ก็ต้องออกช่องทางธรรมชาติพร้อมลูกสาวหรือเปล่า นี่คนเป็นห่วงอย่างนี้นะครับ เป็นห่วง เพราะทุกครั้งของพรรคการเมืองที่อีเป็นเจ้าของเนี่ย มันติดคุกกันทุกครั้งทุกครั้งเลยอ่ะแล้วจะไม่ให้เป็นห่วงได้ยังไงแล้ววะ ใช่ไหม มาเอากระสรรเสริญเยินยอมาชมมาเชียร์กันโอ้ท่านยอดท่านเยี่ยมท่านเป็นเทวดาท่านเยี่ยมยอดท่านเหาะเหินเดินอากาศได้แต่คนดีๆอย่างผมเนี่ย คนดีๆอย่างผมเนี่ย ผมก็ต้องมาวิพากษ์วิจารณ์ให้ความคิดและให้ความจริงให้ท่านคิดของท่านว่าเฮ้ย ทำไมเราไม่ประนีประนอมกัน ทำไมเราไม่รักกันเพื่อพาประเทศไปสู่จุดหมาย ทำไมต้องมาแก้แค้นกันทั้งๆที่พวกนักร้องเขาไม่ได้มีอะไรต้องมาแก้แค้นเขาทำตามหน้าที่ของพลเมือง ท่านเป็น Public People อะไรล่ะ ประชาชนสาธารณะ ท่านก็ต้องยอมให้เขาตรวจสอบ แต่นักร้องเนี่ยคนที่ไปร้องเรียนเรื่องนู้นเรื่องนี้มันจริงไหมไม่จริงจริงไหมไม่จริงแล้วคุณจะไปฟ้องเขาฟ้องก็ฟ้องเลย ฟ้องก็ฟ้องเลย แล้วเขาไปด่าเขาเป็นหมาเป็นหมู เขาก็โกรธ แต่เผอิญนะผมไม่โกรธไงผมใจถึงพึ่งได้ ใจถึงพึ่งได้บุญรวีรวมใจไทยใจถึงพึ่งได้ผมไม่โกรธหรอกผมเป็นบุคคลสาธารณะ ด่าผมไม่เป็นไรหรอกอย่าหมิ่นประมาทผมอย่าด่าตระกูลผมและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญด่าเมียที่เคารพคบไม่ได้เว้ย <laughs> หันมาดูสุขภาพกันดีกว่าจะได้มีชีวิตที่ยืนยาวและก็ ดูความเป็นไปของบ้านเมืองต่อไป นั่นก็คือชักชวนท่านมารับประทานเบต้าวัน เบต้าวันสารสกัดจากเบต้ากลูแคนได้รับการยกย่องได้รับการวิจัยจากมหาลัยหลายแห่งอย่างเช่นมหาลัย อันดับหนึ่งของโลกก็คือมหาลัยฮาร์วาร์ด ที่ตั้งอยู่ในสหรัฐอเมริกายืนยันว่าเบต้ากลูแคนมันสร้างภูมิต้านทาน โรคให้กับร่างกายได้และในขณะเดียวกันที่ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นไม่มี ก็คือมันสร้างเซลล์เพชฌฆาตคือ killer cell อะไรที่แปลกปลอมในร่างกาย killer cell มันจะฆ่าทิ้งหมด นะฆ่าทิ้งหมดฆ่าสิ่งแปลกปลอมนะครับเช่นเชื้อราไวรัสปรสิตเชื้อมะเร็งเชื้ออะไรก็แล้วแต่ นะ ซึ่งเป็นไปตามผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนมหาลัยเบเลอร์ดุคแคลิฟอร์เนียอะไรเยอะแยะหมด ผลงานวิจัยเนี่ยมีมากว่า30 20 กว่าปีมั้ง30 ปี นะศูนย์สุขภาพเบต้าวันก็เอาไอ้เบต้ากลูแคนเนี่ย มาผสมวิตามินผสมคิวเทน ใส่ในเม็ดแคปซูลใช้แคปซูลอย่างดี ผ่านการอนุญาตจากอย.ผมมาโฆษณา ก็ต้องขออนุญาตอย.เรียบร้อย สำนักงานอาหารและยาอนุญาตให้โฆษณาได้ในสื่อโซเชียลหรือสื่อต่างๆบอกว่าเบต้าวันคือตัวนี้ เบต้าวันสารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามินและคิวเทนโอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้ว ตอนนี้มีโปรพิเศษครับซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด4ขวดแถมฟรี1ขวด ซื้อครบ4ขวด นะซื้อทีละ2ได้ยกเว้นซื้อทีละขวด ศูนย์สุขภาพเบต้าวันเขาไม่มีโปร เขามีโปรซื้อคราวนี้ซื้อ2คราวหน้าซื้ออีก2คราวหน้าได้เพิ่มอีก1ขวดเป็น3ขวดรวมก็เป็น5ขวดเหมือนกันซื้อทีเดียว นะซื้อทีเดียว4ขวดแถมฟรี1ขวดก็ได้ไป5ขวดเหมือนกัน เพื่อสุขภาพของตัวท่านและครอบครัวก็เอามาแนะนำกันในช่วงสุขภาพวันนี้ให้ท่านมีชีวิตที่ปลอดภัยมีชีวิตที่ยืนยาวและมีชีวิตที่แข็งแรงครับ